สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเรียน MBA ข้างถนนกับ Jack Welch 13 บทเรียนจากประสบการณ์ตรงของ CEO ที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อมดด้านการบริหารค่ะ ถ้าเราจะเรียนวิชาธุรกิจนะคะ ในตลาดเนี่ยก็มีหลักสูตรและสถาบันมากมายที่เปิดสอน แต่ถ้าจะทำธุรกิจคุณต้องเรียนรู้จากผู้ชายคนนี้นะคะ Jack Welch เขาคือผู้ชุบชีวิต General Electric จากบริษัทที่กำลังตกต่ำสุดขีดนะคะ ให้กลายเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกและมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหลายแสนล้านดอลลาร์นะคะ ทั้งยังช่วยเหลือธุรกิจชั้นนำจำนวนมากให้สามารถพลิกกลับมามีกำไรได้อีกนะคะ เวทมนต์การบริหารของ Jack Welch คืออะไรนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะไปสรุปให้ทุกคนฟังในพอดแคสต์ตอนนี้เลยนะคะสำหรับเรื่องแรกสุดเลยที่คุณแจ็คให้ความสำคัญนะคะ ก็คือต้องทำธุรกิจให้สนุกค่ะ ให้มีความสุขเหมือนการเล่นกีฬานะคะ คือไม่ได้บอกว่าจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าจะต้องฮึกเหิม กระปี้กระเป๋าเหมือนนักกีฬานะคะ แต่ว่าให้เรามีความมันในการทำธุรกิจอะค่ะที่มันจะมีแพ้มีชนะมีล้มลุกคลุกคลานนะคะ มีความตึงเครียดมีความรวดเร็ว มีการชิงไหวชิงพริบนะคะ แต่ว่าก็จะต้องเดินหน้าต่อด้วยกลยุทธ์ กลวิธี และต้องหมั่นกระหายที่จะชนะค่ะ ซึ่งบริษัทที่มีสภาพคล่องดีนะคะ จะมีโอกาสมากกว่าครึ่งที่จะชนะคู่แข่งได้นะคะ สภาพคล่องคืออะไร สภาพคล่องก็คือการที่ธุรกิจนะคะมีเงินสด หมุนเวียนไหลเวียนในธุรกิจนะคะ ที่จะสามารถ ยังคงอยู่ได้ถ้าเกิดว่าธุรกิจนั้นไม่มีรายรับนะคะ ส่วนใหญ่ปัญหาของนักบริหารเนี่ยหรือว่าผู้บริหารก็คือปัญหาที่ว่าทำไมการที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมันยากเหลือเกิน ดังนั้นนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของคำถามข้างต้นเนี่ยก็คือ2หลักการที่จำเป็นค่ะ ได้แก่ 1 สร้างความสอดคล้องและ 2 ความเป็นผู้นำนะคะ ประเด็นแรกเนี่ย จะขอ พอยต์มาตรงที่การสร้างความสอดคล้องนะคะ สร้างความสอดคล้องของอะไรนะคะ คือผู้นำหัวหน้าผู้บริหารเนี่ยจะต้องสร้างความสอดคล้องของพันธกิจ พฤติกรรมและผลลัพธ์ค่ะโดยคนที่ต้องขับเคลื่อนความสอดคล้องนี้นะคะ ก็คือผู้นำนั่นเองค่ะ ผู้นำเนี่ยจะต้องหมั่นสื่อสารพันธกิจและพฤติกรรมของบริษัทสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ทำให้มันสอดคล้องกันนะคะ โดยหน้าที่ของ หัวหน้าก็จะมีอยู่5ข้อนะคะ คือ 1 พยายามสื่อสารกับทีมบ่อยๆนะคะ 2 หมั่นใส่ใจลูกน้องให้มากกว่าตัวเองนะคะ 3. กำจัดอุปสรรคที่ขวางลูกน้องนะคะ ไม่ว่าลูกน้องจะเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย พยายามทำทุกวิถีทางนะคะ ในการกำจัดอุปสรรคที่ขวางลูกน้องอยู่เนาะ 4. ชมลูกน้องและให้รางวัลอย่างเหมาะสมค่ะ คือถ้าลูกน้องทำอะไรดีนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็พยายามชมเขานะคะ ให้เขามีกำลังหรือแรงใจในการจะทำสิ่งอื่นๆต่อไปในงานของเขาเนาะ และสุดท้ายค่ะ มีอารมณ์ขัน ก็จะทำให้บรรยากาศในการทำงานไม่อึดอัดนะคะ และต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องประเด็นของผู้นำนะคะ คือผู้บริหารหรือผู้นำเนี่ยต้องทำตัวเป็นโค้ชไม่ใช่นักเตะนะคะ หลายคนจะไม่เข้าใจว่าเมื่อเราเนี่ยก้าวขึ้นเป็นหัวหน้างานหรือผู้บริหารเราควรจะต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงานนะคะ อย่างตัวอย่างที่คุณ Jack Welch ยกขึ้นมาคือให้มองดูโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมกีฬาเป็นหลักค่ะ คือคนเหล่านี้เขาจะไม่สามารถลงมาเล่นในสนามได้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อให้เกมเป็นอย่างที่ต้องการที่เขาอยากจะให้เป็นได้นะคะ แต่ว่าโค้ชหรือผู้จัดการนะคะ เขาจะเลือกเปลี่ยนตัวผู้เล่น เอาคนที่เล่นได้ไม่ตรงความต้องการออกนะคะ และนำคนที่รู้ว่าสามารถเล่นในสิ่งที่โค้ชกำลังต้องการใส่เข้าไปได้นะคะ เช่นถ้าเกมนั้นเนี่ย เขาต้องการตัวเปิดลูกจากเส้นข้างสนามนะคะ เขาก็จะสลับนักเตะ แบบนั้นเนี่ยมาแทนคนที่เก่งในการต่อบอลนะคะ หรือถ้าเขาต้องการเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ เขาก็จะเติมคนในตำแหน่งนั้นลงไปนะคะ อันนี้คือวิธีการทำงานของคนที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าหรือผู้บริหารในองค์กรนะคะ คือคุณไม่ควรลงมาทำงานได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าหน้าที่เนี่ยคือพยายามหาคนที่ทำงานในแบบที่ต้องการได้ใส่ลงไปเพื่อให้เกมดำเนินไปในทิศทางที่ต้องการนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เรียน MBA ข้างถนนกับ Jack Welch นะคะ มินเลือกสรุปแบบหลักๆของประเด็นของหนังสือเล่มนี้ให้เลยมาเท่านี้นะคะ เพราะถ้าสรุปทั้งหมด 13 บทเรียนเนี่ยคือมันจะยาวมากๆเป็นชั่วโมงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหัวข้อหลักๆเลยของหนังสือเล่มนี้ก็คือการทำธุรกิจนะคะ คือ ให้สำเร็จเนี่ยจะต้องมีความสอดคล้องและมีความเป็นผู้นำนั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย